แล้วก็พยายามโปรดไปตลอดเส้นทางเลยลูกบรร ลือเสียนาฏไปเรื่อยๆนะ
Hãy cố gắng,
กวาดไปเลย ล้างไปเลย
hãy cố gắng tế độ dọc con đường luôn.
ไหนๆก็ มาแล้ว
Hãy quét luôn.
ใช้ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Sử dụng không cả không cả không không, dập tắt rửa đi liên tục.
แหละดับ ล้างไปเรื่อยๆพร้อมกันไปทุก สิ่งทุกอย่าง
Đồng thời mọi thứ.
ลูก ใช้ไม่เอามันทั้งเอาทั้ง ไม่เอา
Sử dụng không lấy cả lấy cả không lấy, giải tỏa rút, giải thoát rút đi liên tục,
ล่ะ คลายช่วยหลุดช่วย ไปเรื่อ ยๆ ล้างไปเรื่อยๆทุกอย่างไป
rửa đi liên tục,
เรื่อยๆ
mọi thứ đi liên tục.
นั่นนะไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาเนี่ยเป็น
Không lấy cả lấy cả không lấy
สิ่งเดียวไปกับทุกสิ่งทุก อย่างเลย
là một cùng với mọi thứ luôn,
เป็นสิ่งเดียวกันไปเลย ลูก
là một luôn con.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่ กับทุกสิ่งทุก
Không cả không cả không không với mọi thứ hãy là một luôn.
อย่างนะเป็นสิ่ง เดียวกันไปเลย นั่นแหละมันจะได้ดับล้างเสถียรกันไปดับล้างเสมอกันไป
Như thế thì dập tắt, rửa bình đẳng, dập tắt, rửa cân bằng, hãy chăm chỉ.
ขยัน เนาะ ขยันบรรลือเสียนาถ มหากรุณาหน่อย
Hãy chăm chỉ như sư tử hống đại từ bi.
ก็จบ ดังนั้นเราไม่อาจจะปล่อยให้ทิฏฐิมันแถไปแถมานั่น ทะเลทลาย ให้มีส่วนในการสละตัวสละเองแล้วมันคืออะไรก็มันก็จบแค่นั้นแหละ แต่ให้มีส่วนอย่างอื่นนะมันจะไม่จบ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ให้มีส่วนในการ จบและจบช่วยไปด้วยกันก็ตามนั้น แต่ถ้าให้มีส่วนในวาสนาบารมีแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับให้มีส่วนในกรรมนั่นแหละ
Một thành công.
<laughs> มีส่วนในกรรม
Người ta bảo là cái này nó không phải là sự cho có phần mà là cho công đức, cho có phần mà là kết thúc chính cái kết thúc tròn này nó không phải là sự cho có phần, mà là nếu mà cho có phần cho công đức nó giống như là cho có phần cho bổn sự kết thúc chính cái kết thúc tròn này là kết thúc chính cái kết thúc theo không phải là sự cho có phần cho công đức, cho có phần
ถ้าให้มีส่วนในการ
thì là có phần trong
จบและจบช่วยอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
có phần trong kết thúc.
Giống như là có Phật trong các
ตรัสรู้แล้วตรัสรู้ช่วย
đã
จบแล้วจบช่วย คลายช่วยหลุดช่วยโอเคทุกอย่างจบ ภูมินั้นภูมินี้ก็ว่าตามสว่างตามเลย มันก็ลิงก์กันอยู่ลิงก์กันอยู่ บางช่วงก็เปิดให้ตาเห็นตาเนื้อเห็นไปเลย ทำแบบไหนแล้วมันสว่างตามกันขนาดไหนในภาคที่แต่ละชั้นภูมิก็เห็นเลย ให้เห็นหลายๆคนไปเลยเขาก็เห็น ช่วงหนึ่งก็เปิดให้เห็นหลายๆคนพร้อมกันเลยเห็นกันนั่นแหละ ยิ่งว้าออกก็ยิ่งสว่างว่าออกกันนั่นแหละ ทีนี้ก็เลยไม่ลังเล ตัวเองแบบไหนแล้วเขาก็สว่างตัวเองก็สว่างเขาก็สว่างแล้วก็เห็นความสว่างของกันและกันด้วยก็เห็นภาพที่ก็สว่างตามด้วย จากไม่สว่างพอเขา ดำริล้างตัวดำริ มันก็ว้าออกว้าออกข้างบนก็ สว่างตามเกิดสว่างขึ้น ไม่เลือกกลางวันกลางคืน เวลาท่านแสดงธรรมก็เหมือนกัน เดี๋ยวว่าสว่างตรงนั้นฝั่งตรงนี้สว่างนี่สว่างนั้น แต่ละประโยคแต่ละประโยคแต่ละประโยคใครประโยคไหนสว่างใครประโยคไหนสว่างใครฟังประโยคไหนแล้วมันว้าออกคลายออกสว่าง มันแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละองค์ เหมือนกับหมุนรหัส แต่ละคน แต่ละคนใช้ประโยคไหนแล้วมันสว่างออก บางคนฟังประโยคไหนสว่างสว่าง ก็จะไล่ๆกันไปแบบนี้ คนค้างมากค้างน้อยคนคามากคาน้อยอย่างเงี้ย ค้างอยู่มากค้างอยู่น้อย ค้างอยู่ในทิฏฐิประเภทไหน ไม่สุด ทิฏฐิไม่ทิ้งทิฏฐิแล้วก็ใช้ทิฏฐิล้างทิฏฐิ ใช้บัญญัติล้างบัญญัติในเรื่องนั้น อย่างนี้เราโปรดบรรลุ
แสดงว่าการสว่างนี่ก็ถ้าเราไปคาอยู่ตรงแค่ไหนมันก็วูบลงทีหนึ่ง
คือ บางทีมันสว่างอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไปค้างอยู่
ค้างอยู่
ตรงส่วนไหนก็ตามทีมันก็อยู่แค่นั้น
แค่นั้น
ถ้าไม่ถอยหลังไม่งมอีก แล้วมันจะไม่วูบลงไม่ แต่ถ้ามันเกิดไม่แค่นั้นมันถอยหลังไม่งมอีกความสว่างจะลดลง ที่เรียกว่าสว่างมาแล้วมืดไปอ่ะ ทำนองเดียวกัน แต่ถ้ามันอยู่แค่นั้นแล้วมันไม่ไปต่อมันก็แค่นั้นหรือไม่ถอยมางมมันสารวนมันจมปักกับอะไรต่อมันก็แค่นั้นเหมือนเดิม แต่ถ้ามันแค่นั้นเขาต้องสรุปล้างสรุปไปเรื่อยๆมันก็จะได้เลยแค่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 แค่ทิ้งแค่แค่ทิ้งแค่แค่ทิ้งแค่ ไปเรื่อยๆนั่นแหละมันก็ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ความสว่างมันก็กว้างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไอ้ความสว่างเหล่านี้มันมาจากการคลายตัวมันเองมันมาจากทิ้งตัวทิ้งเองจะกี่ระดับของการทิ้งตัวทิ้งเองแล้วแต่สว่างนั้น จะกี่ระดับกี่ขนาดของการทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวมันคือสว่างทั้งนั้นไง ทิ้งแล้วก็ทิ้งอีกทิ้งตัวทิ้งไปเรื่อยๆอีกไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเรื่อยๆอีกไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเรื่อยๆอีกเรื่อยๆอีกเรื่อยๆอีกอย่างเงี้ย ก็มันก็เลยเลยแค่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 กลายเป็นไม่มีขอบเขต พอมันเริ่มมันทิ้งทั้งทิ้งทั้งไม่ทิ้งแล้วทีนี้มันก็ไม่มีขอบเขตแล้ว นี่ไอ้แค่เนี่ยมันเยอะ ไอ้แค่นี้แค่นั้นเนี่ยมันเป็นกามนุสัยของอุปทาน ที่เกาะอยู่ตรงนั้นมันก็พักอยู่ตรงนั้นเกาะอยู่ตรงไหนก็พักอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเยอะไอ้ตรงเนี้ย ดังนั้นมันก็เลยต้องบ่อยๆไม่แล้วก็ไม่อีกทิ้งแล้วก็ทิ้งตัวทิ้งเองอีก ทิ้งมันทั้งทิ้งทั้งไม่ทิ้งอีก ไม่แล้วก็ไม่อีกไม่มันทั้งไม่ไม่ไม่อีกเนี่ยมันก็เลยแค่ไปเลยแค่ไปเลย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  ถ้าไม่ใช้วิธีสรุปล้างสรุปแบบนี้มันก็ค้างอยู่แค่นั้น แล้วก็นานด้วย
เรียกว่าการมนุสัยใจก็คือค้างไว้ก่อน
ใช่บางคนก็แช่นิ่งมานานบางคนก็แช่เฉยมานานบางคนก็ drop มานาน drop
ดอกจะไม่รู้ว่าดอก
drop จนคิดว่าดับแต่มัน drop มันจะมีตัวเองในสิ่งนั้นอยู่วันดีคืนดีก็โผล่ขึ้นมา <laughs> วันร้ายคืนร้ายก็โผล่ขึ้นมาไม่ใช่วันดีคืนดีนะวันร้ายคืนร้ายก็โผล่ขึ้นมามัน drop อยู่ แต่ถ้ามันทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในอะไร ไม่มีอะไรจะต้องโผล่ไม่โผล่ สำคัญในพวกที่มัน drop อยู่นี่แหละเดี๋ยววันร้ายคือร้ายมันก็โผล่ขึ้นโผล่ขึ้นโผล่ขึ้น แต่มันคิดว่าดับแต่มันไม่ใช่ดับ มัน drop เพราะว่าดับจริงๆมันไม่มีไงมันไม่ใช่อะไรในดับในไม่ดับ มันไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่อะไร ไม่มี ไอ้นิ่งๆค้างเฉยๆค้างโดนทั้งนั้นน่ะเรียกว่าดอกทั้งนั้น เดี๋ยวเวลามีตัวกระทบปั๊บก็ขึ้นเลย เทือนกระเทือนเลย งั้นก็ต้องขยันสรุปล้างตัวสรุปเรื่อยๆ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันเรื่อยๆไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอีก สรุปไปอยู่นั่นน่ะสรุปล้างสรุปสรุปล้างสรุปอยู่นั่น ไอ้นิสัยที่มันตกค้างก็ หายไปเองโดนล้างไปเอง นิสัยชอบค้างคาก็ล้างไป สภาวะทิ้งสภาวะเองอ่ะลักษณะทิ้งตัวลักษณะเอง เหมือนกับทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเองนั่นน่ะ ตัวทิ้งไม่เอาตัวทิ้งตัวทิ้งทิ้งตัวทิ้งเองนะอย่างนั้นแหละมันจึงได้คลายทิ้งคลาย หลุดจากตัวหลุดเอง หลุดไม่เอาหลุดเอง มันจะหมดอริยะไปด้วยหมดปุถุชนหมดอริยะไปพร้อมกัน มันไม่ใช่แค่อยู่แค่หลุด บางทีมันหลุดเนี่ยมันหลุดระดับไหนแล้วมันหลุดทรงหลุดหลุดเอาหลุดอยู่หลุดแค่หลุดอยู่มันก็ยังมีแค่ เหมือนกับมันหลุดไม่สุดอ่ะ เหมือนกับมันคลายไม่สุด จะคลายสุดต่อเมื่อมันคลายทิ้งคลายเท่านั้นมันค่อยสุด ตัวไม่เอาเหมือนกันนี่มันจะไม่เอากันสุดๆก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง อย่างเงี้ยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็สรุปเรื่อยๆเพราะทุกครั้งที่สรุปมันสว่างจ้ามากขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งเลย อย่างเงี้ยมันจะแพ้นิสัยตัวคอยอยู่นิ่งอยู่เฉยอยู่ธรรมดาอยู่ไอ้อย่างเนี้ย มัน drop อยู่ แล้วถ้าเขาไปงมกับอะไรปั๊บมันถอยหลังเลย จากสว่างแค่นี้ลดความสว่าง มันต้องเลยไปเรื่อยๆสว่างเลยสว่างไปเรื่อยๆก็จากทิ้งตัวทิ้งทิ้งตัวทิ้งไปเรื่อยๆทิ้งแล้วก็ทิ้งอีกทิ้งตัวทิ้งอีกไม่เอาตัวไม่เอาอีกมันทรงสภาวะไหนมันก็ทิ้งจากสภาวะนั้น เรียกว่าสภาวะทิ้งสภาวะเองสภาวะไม่เอาสภาวะเอง นั่นแหละเรียกว่าไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิ พอมันเอาสภาวะมันก็เลยเอาสภาวะมาเป็นภูมิเป็นภพของตัวเอา ของอุปทานนั่นเอง